นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเจิ้น สวัสดีครับ สวัสดียามดึกครับ สวัสดีครับคุณไป คิดถึงจังเลย คุณลูบี้เจ คิดถึงเหมือนกันนะครับ สวัสดีครับเมียว สวัสดีครับคุณส้มจี๊ด ทำไมยังไม่นอน จริงๆกำลังจะนอนเนี่ยแหละครับ แต่ว่าอยากแวะมา <laughs> แวะมาเติมทุกคนก่อนนอน เพราะว่าแมวรู้สึกว่าตัวเองหายไปนานมากเลยนะครับ อาทิตย์ที่แล้วก็หายไปเต็มๆเลยเนาะ ไม่ได้มีสตรีม ไม่ได้มีอะไรเลย เงี้ยวคือเพิ่งบ่นคิดถึงไปเลย <laughs> คิดถึงเหมือนกันนะครับคุณมี่ ไปเดี๋ยวนะ ทำไมเมนชั่นมันไม่เด้งแล้วล่ะ ทำไงอะ เอ ไม่มีอะไรนะครับ สวัสดีตอนดึกครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แมวคิดถึงจัง อือ แมวก็คิดถึงทุกๆคนเลยนะครับ ก็แค่อยากจะแวะมาบอกเฉยๆว่าหายไปไหนมา ถึงทุกคนจะรู้อยู่แล้วก็เถอะเนาะ มัน มันเป็นช่วงของเคิร์สที่กำลังเตรียมคอนเสิร์ตกันอยู่นะครับ ก็ อ่า เข้มข้นสุดๆ หวังว่า หวังว่า เอ่อ ทุกคนจะชอบนะครับ ผลงานที่พวกเรากำลัง กำลังลงมือทำกันอย่างหนักอยู่ในตอนนี้นะ ก่อนหน้านี้แมวก็นั่งจูนเสียงนะครับทั้งวัน แล้วก็เพิ่ง เล่นเกมปลดปล่อยไปชั่วโมงนึง <laughs> จนตอนนี้เริ่มล้าแล้วนะครับ ก็เลยทิ้งตัวแล้ว เอ้ย ขอมาเติมทุกคนก่อนไปนอนวันนี้ มูเง มีใครจะดีอัดไว้ไหมคะ ต้องนอนแล้ว ต้องตื่นตีสาม โอ้โยหัวใจแกมาคิดถึงมากเลยค่ะ คิดถึงเหมือนกันนะครับ พี่น็อกคิดถึงทุกคนเลย มูเง เฮ้ย เมนชั่นมันไม่เรียงให้แฮะ เดี๋ยวนะ recent นะ ต้องกดอย่างนี้ โอเค สวัสดีเซตจังครับ สวัสดีครับ คุณเหมียวซาน แมวคิดถึงจังเลย คิดถึงคุณติวเตอร์เหมือนกันนะครับ เงี้ยว พี่ปุ๊บสวัสดีครับ ตะกี้พี่ได้ยินเสียงแจ้งเตือนในฝันละ <laughs> จริงเหรอ อุ้ย ตื่นมาฟังเลยเหรอครับ สวัสดีพี่เงียบคิดถึงมากย้องไห้ โอ้ย สวัสดีครับน้องเอลี คิดถึงเหมือนกันนะ สวัสดีครับ คิดถึงเงียบครับ คุณปอปอ คิดถึงเหมือนกันนะครับ โอ้ย ชื่นใจ ได้เติมทุกคน <laughs> เอ่อ ก็ถ้างานคืบหน้าเยอะในวันพรุ่งนี้นะครับ แมวอาจจะ แมวอาจจะได้มาโจรนะ แต่ว่าขอ ขอดูก่อนละกันนะครับ อืม คิดว่าถ้า ถ้ามาโจรอาจจะโจรวันที่ ยี่สิบแปด นะ เพราะว่าเสาร์อาทิตย์ก็จะมีไลฟ์เคิร์สอีกเนาะ มาเติมแมวก่อนนอนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณ คุณ ต้องเรียกคุณเบบบี้ไหมนะ <laughs> สวัสดีนะครับผม อ่า เดี๋ยวนะ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณบลูแลนด์ เสียงเงียวหล่อมากเลยค่ะ ใจพี่สาวหวั่นไหว <laughs> <laughs> เงี้ยตอนนี้แมวกำลังง่วง <laughs> สวัสดีเซจังนะคิดถึงแมวจัง มาเติมมาเติมสวัสดีครับ คิดถึงเหมือนกันนะเอ้ยก็คูลดาวน์ไปด้วยกันนะครับทุกคน มีใครอยู่บนเตียงเหมือนแมวแล้วไหมอะ <laughs> คือมากเลยตอนนี้ แต่แมวจะไม่หลับคาสเปซเหมือนใครบางคนหรอกนะ <laughs> สวัสดีครับเพิ่งเคยมาสเปซครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับนะครับเซจังคิดถึงจังเลยคิดถึงเหมือนกันนะครับรับทราบครับลองเงียวโจรเย่แมวโจรสู้ๆนะโอเคครับเขาฝันดีแล้วได้เติมแมวก่อนนอนนี่แมวเองก็น่าจะฝันดีแล้วเหมือนกันนะครับ <laughs> ได้มาเจอทุกคนชื่นใจมากเลยก็กะว่าจะมาไม่นานนะครับ เดี๋ยวเที่ยงคืนนิดๆเดี๋ยวแมวไปแล้ว <laughs> มาหาให้หายคิดถึง หล่อมากเลยขนาดกำลังง่วงใจเขาเหลวแย้ว <laughs> จริงเหรอครับ เป็นกำลังใจให้ใช้สื่อทุกวันเลยนะคะ ได้หม่ำๆของอร่อยไหม ได้หม่ำของอร่อยครับ แต่ว่า เมื่อ เมื่อกลางวันเมื่อวานน่ะ เล่าให้ฟังดีกว่าแมว คือแมวเอาไก่ออกมาละลายไม่ดีใช่ไหม แล้วพอละลายไม่ดีตอนจะทำจริงๆก็เอาไปใส่เตาอบ <laughs> ให้มันละลายนิดนึงอะแต่ว่าคือที่ที่บ้านแมวไม่มีไมโครเวฟนะครับ เหมือนใส่เตาอบไปแล้วมันมันเริ่มสุกไง แล้วมันแบบสุกครึ่งๆกลางๆ แล้วพอเอาไปผัดในกระทะจริงๆอะมันเลยออกมาแบบไม่ค่อยอร่อยนะครับ <laughs> เสียใจอะ สุดท้าย สุดท้ายแมวตัดหั่นกินไปแค่สองคำแล้วแมวก็ทิ้งเลย เสียใจมาก มันตีหนึ่งเราเสียใจเออเออตีหนึ่งเออใช่จริงด้วยตอนนี้เที่ยงคืนห้าสิบเก้าก็จะตีหนึ่ง <laughs> โอ้ขอโทษนะครับ แมวง่วง ง่วงแล้วก็เลยอ่องๆนิดนึงนะเอ้ยคนอะไรง่วงยังหลง <laughs> อยู่บนเตียงเหมือนกันครับกำลังจะหลับแมวแมวเลยจริงๆคือหลับไปแล้วแต่สัมผัสได้ว่าแมวจะมาเลยตื่นอุ้ยจริงเหรอ <laughs> นอนตะแคงคุยกับเธออยู่ค่ะอุ้ยเขินนะ <laughs> ตอนนี้ <laughs> เง่แมวอองอะทางนี้อ่านหนังสืออยู่ครับฝากพี่แมวนอนแทนด้วยนะ โอ้ยสู้ๆเลยนะครับ สู้ๆเลยนะใครกำลังทำงานกำลังอ่านหนังสืออยู่นะครับ สู้ๆเลย แล้วก็ใครที่มีญาติมีครอบครัวนะครับ ที่กำลังประสบภัยน้ำท่วมอยู่ที่ภาคใต้ตอนนี้ก็ส่งกำลังใจนะครับ ส่งกำลังใจขอให้ได้รับความช่วยเหลือโดยเร็วนะครับผม โอโนแฟนแฟนเมียวนะ มาดึกเชียวคิดถึงมากเลยค่ะ หวังว่าวันนี้ก็จะไม่เหนื่อยเกินไปนะ ไม่เหนื่อยมากครับ แต่ก็ใช้ได้เลยล่ะ โอ้โน ไม่เป็นไรนะ ไก่ต่างหากที่ผิด เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อ๋อ หมายถึงไก่ ไก่ที่แมวทำ เงี้ เสียงเงียวขึ้นเร็วมาก ใจสั่น ทำไมหล่อจังเขิน เงียวกะลงพรุ่งนี้ตอนเที่ยงคืนด้วยซ้ำ One day with me เว้ย <laughs> One day with me เลยเหรอ อยากฟังแมวนอน นอนกรนไหมอะ ฟังแมวครืด <laughs> เป็นไงบ้างครับช่วงนี้เติมความสุขยังไงแชร์หน่อย เติมความสุขยังไงเหรอ ไม่ได้คิดเลย เมื่อกี้เพิ่ง เพิ่งได้พักนะครับ เล่นเกมไปนะ เพราะก่อนหน้านี้ออกไปอัดเสียงนะครับ ที่ห้องแซฟรัวๆเลย เพิ่ง เพิ่งได้อยู่บ้านนะครับ มาสองวันเนาะ แล้วพออยู่บ้านก็นั่ง edit เสียง <laughs> สวัสดีครับสิจังสวัสดีครับคุณทีเคเผาเผาสเปลกำลังข้างเพราะขาดเคิร์ดเลยล่ะ <laughs> จริงเหรอ เดี๋ยวก็ได้เจอกันแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยววันศุกร์ถ้างานแมวคืบหน้าเยอะเดี๋ยวแมวจะมาโจรนะ แล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้ก็มีเคิร์ด เสียงเรามากเลยค่ะ กลับมาทีทำใจสั่นเลยนะคะ <laughs> เงเงียวทับโทรศัพท์หรือเปล่า มีบางช่วงเสียงอู้อี้น่าเอ็นดู อาจจะไม่ได้ทับครับ แต่ว่ามันโดนผ้าห่มบังหรือเปล่านะ <laughs> น่ารักจัง เงียวนอนคุยบนเตียงเหรอคะ ใช่ครับ <coughs> โอ้ย ใช่ครับ <laughs> อือแมวเพอเพอใช่แมวเพอซาเวใช้ชีวิตมาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเงียว เดี๋ยวคิดว่าอาจจะแบบมีวันไหนที่ว่างมากๆ แมวอาจจะมาไลฟ์อยู่กับทุกคนทั้งวันนะครับ เอาจีแซบกลก็ฟังไปแล้วเสียงแมวอีกจะเป็นไรไป โอ้โนไม่เอาเขินอะ รอวันที่เจ็ดเลยจะไปเรียกรุ่นพี่ซะสื่อ <laughs> อ่าแมวก็อยากให้ถึงวันนั้นเร็วๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่าถ้าถึงวันนั้นแล้วงานแมวก็จะเสร็จเหมือนกัน <laughs> บังคับไงไม่เสร็จไม่ได้สเปลข้างจริงครับ โอ้ยเง่อยากมาไลฟ์เหมือนกันนะทุกคน แต่ว่า energy ไม่เหลือแล้วเธอจังห่มผ้าห่มให้สเปลเหรอหนาวไหมครับ หนาวเหรอ มาเดี๋ยวห่มให้นะ แต่ห่มแล้วจะยังได้ยินกันอยู่ไหมฮะห่ม ห่มผ้าแล้ว อุ่นไหมครับ ห่มแล้วเสียงมันอู้ไหมอะ มันได้ยินเสียงอยู่ไหม <laughs> เงียวกลัวเงียวหลับคาสเปนมาเอาไม่ครับไม่ครับ ตอนนี้แมวกำลังใส่แว่นอยู่นะครับ แล้วก็ แล้วก็นอนก้มหน้า มันก็ไม่น่าจะพับลงไปได้ <laughs> เตรียมมุกไปเจียบจีบแล้วนะคะวันคอน โอ้ยได้เลยครับ เตรียมมาเลย <laughs> เตรียมชุดไปหาเงียวแล้ว อุ้ยจริงหรือเปล่าครับ ทุกคนเตรียมกัน โอ้แต่ก็ไม่เร็วเนาะเพราะว่ามันเหลืออีกเท่าไหร่เองเนี่ย หนึ่งอาทิตย์กว่าเนาะ หนึ่งอาทิตย์นิดนึง แต่คอนแล้ว งานเป็นใครทำไมต้องเอาเงียวไป เอ็นดูตั้งเงียวแพทๆนะอืมหนาว <laughs> เล่นกับใจ เซตจังเกือบโรแมนติกแล้วค่ะ ทำไมหนาวไหม <laughs> ถึงคิดถึงไก่ทอง <laughs> โอ้โน โมเมนต์นั้นมันติดตามากเลยอะพี่สอ ผมผ้าอุ่นๆเยอะมาห่มให้ทุกวันเลยนะโอเจมุยโอเคครับ <laughs> เขาเขินเสียงเงี้ยมา แมวคะมืดค่ะใครปิดไฟ ช่วงนี้เสร็จจังงานราชงานหลวงเยอะเลยสินะฮึบนะครับ ส่งกำลังใจให้โตๆเลยขอบคุณนะครับคุณอาลีใส่แว่นเพิ่ม damage เหรอคะ <laughs> ใส่แว่นเพราะมองไม่เห็นต่างหากครับ <laughs> แว่นมานี่มา มาแล้วนี่ไงหน้าจุ่มจอแล้วเนี่ย ถ้านั้นเป็นหมาไซอาจจะหลับก็ได้นะ <laughs> ผมพาอุ่นๆเยยชุดเขามาส่งแล้วเหรอ อุ๊ยจริงเหรอ จริงเหรอครับ ได้ลองหรือยัง แมวรอดูเลยนะ ยังไม่ได้กำลังจะหลับใช่ไหม ใกล้แล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวสักประมาณตีหนึ่งสิบนาทีแมวไปแหละ <laughs> เขาไม่ได้เตรียมมุกไปจีบเลยแมวจีบเขาแทนได้ไหมคะ ได้สิครับ <laughs> อยากโดนรุ่นพี่เซสึจีบเหรอครับ แว่นมานี่มา ถ้าตัวฟ้าไปจะถูกใจแงวไหม <laughs> จริงปะเนี่ย <laughs> รอดูนะครับ <laughs> ใครๆเวลาหนาวก็คิดถึงไก่ทองทั้งนั้น <laughs> ภาพจำอะ อุ้ยหนุ่มแว่น ใช่แล้วแมวใส่แว่นนะครับเฉลยแล้ววันนี้ได้ยินคำว่าหนาวแล้วเสียงในหัวทำความโรแมนติกหายไปเลย <laughs> ไม่นะคิดคิดถึงแมวมากเลยครับ คิดถึงเหมือนกันนะครับ คิดถึงมากเหมือนกันนะทุกคน <laughs> คือชุดที่ใส่ไปกลัวเงี้ยวขำไม่หยุดมาก อุ๊ยทำไมอะคุณเจิ้น <laughs> อยากเห็นอะ อยากเห็นแล้วอะจะใส่อะไรมากันน่ะ <laughs> ตื่นเต้นนะทุกคน อ่า ขอโดนจีบด้วยค่ะ เดี๋ยวเขาเอามุกไปทิ้ง เอ้าทำไมอะ ก็แลกกันจีบไม่ได้เหรอครับ เซตจังอวยพรกดบัตรมีดหน่อย โอ้ย ขอให้ ขอให้ได้ ขอให้โดนนะครับ กด ขอให้ได้บัตรมีดสักสิบใบ <laughs> เฮ้ยแมวเธอหล่ออะเขินเนยแมวจีบเก่งจริงไหมคะ ก็ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเก่งไหม ก็ต้องลองโดนจีบหรือเปล่า <laughs> เขินแก้มแดงตอนตีหนึ่งคืนนี้คงนอนไม่หลับอย่างนี้เงียวทำอะไรพวกเราเนี่ยทำไมอะกะจะมาบอกฝันดีสักหน่อยนะครับ ให้นอนหลับฝันดี คือเงียวแว่นน่ารักโหสเปคเลยอะหนุ่มแว่นเราเหรอ <laughs> อุตส่าห์มูฟออนจากไกรทองในพูดขึ้นมาอีก <laughs> ตัวเขียวโอ้โนทำไมตัวเขียวอะครับ สวัสดีตอนดึกๆค่ะ สวัสดีครับคุณแนนซี่สวัสดีครับผม อยากเห็นก็ต้องอวยพรให้กดบัตรมีดได้นะ เดี๋ยวไปอวดชุดได้เลยครับ ได้เลย ขอให้ ขอให้ทุกคนที่กดบัตรมีดกดได้กันทุกคนนะครับ ได้ยินเสียงเงี้ยแล้วคิดถึงมากวันนี้นอนหลับฝันดีชัวร์ๆเงียวใส่แว่นบวกเสียงนี่ฮอตเนิร์ดที่จริงใจเลย <laughs> เออแว่นมานี่มาอืมเขาหัวใจหัวใจสามดวงส่งใจเหมือนกันนะครับ ส่งใจกลับไปอยาก test ระบบ call center ค่ะ call center จะหลับเหรอครับ <laughs> call center จะหลับแล้ว อย่าแลกกันจีบเลยค่ะสเปลเจอแงวจีบคืนก็เขินจีบต่อไม่ได้แล้วนะ <laughs> อวยพรหน่อยอยากจุ่มได้คีย์ลายเซ็นเงี้ยวห้าชิ้น โอ้ย ขอให้ได้ขอให้โดนนะครับ ขอให้โชคของทุกคนมาสถิตอยู่ณที่แห่งนี้ <laughs> ขอให้มือขึ้นกันทุกคนเลยนะครับ อย่านะคะ <laughs> จีบเลยค่ะเนี่ยเออพอต้องแก้บนครับ อ๋อ แก้บน สู้ๆเลยนะครับ ชอบนะคะหนุ่มแว่นไทป์แมว วันก่อนพี่เปิดย้อนไลฟ์เมียวสร้างบ้านฟังก่อนนอนละคิดถึงเสียงเงียวเจ๊แจ้วมากเลย โอ้จริงเหรอครับ เดี๋ยวแมวมาไลฟ์ให้ฟังนะทุกคน เงียวมันนี่มาเมียวเมียวเงียวมาแล้วครับ <laughs> เอางี้นะระหว่างสเปลแต่งชุดสวยกับชุดแก้บนเขาว่าชุดแก้บนเยอะกว่า <laughs> รอดูเลย รอดูเลยล่ะ พี่แมวหมดง่วงนอนน่ารักเนี่ยจริงเหรอ แต่แมวว่าสเปลน่ารักกว่านะครับ เดี๋ยวเตรียมใจไปมีตกับเซตจังสักครั้ง ต้องเตรียมใจเลยเหรอครับทำไมอะ <laughs> มาหากันเถอะนะ กลัวไปล้มในห้องมีนมากค่ะเขินเงียวโอ้โน <laughs> ไม่นะ <laughs> ช่วงนี้เหนื่อยน่าดูเลยใช่ไหมเงียวมายุบยุบหัวนะ เออขอบคุณครับ เหนื่อยแต่ไม่เหนื่อยมากนะครับ ยังไหวนะ แมวยังไหว สวัสดีค่ะ ท่านมีพัสดุตกค้างโปรดมารับในใจด้วยค่ะ เอ่อ ไม่ทราบว่าในใจต้องเข้าทางไหนเหรอครับ <laughs> มาเปิดให้หน่อยได้ไหม ฝันดีนะคะสุดหล่อ ฝันดีครับคุณยาย คุณยายหยกโยโย่โกปี้ใช่ไหม คุณโยโกปี้ ฝันดีนะครับ เขาก็ย้อนฟังไลฟ์คาราโอเกะเงี้ยบ่อยมากเลย เติมพลังตอนทำงานสุดๆอ้อดีใจจังเลย เขินเสียงหล่อเกินอะเราเธอจังอย่าจีบ <laughs> เงี้ทางนี้เปิดฟังแงว Get Girls To Like Me เวอร์ชันแงวไม่หยุดคิดถึง <laughs> จริงเหรอ ยังร้องแค่นั้นเองด้วยซ้ำอะนะเฮ้ยแมววันนี้คุณเป็นอะไรเนี่ย เป็นอะไร แมวไม่ได้เป็นอะไรซะหน่อยก็อยู่ <laughs> เข้ามาในใจแล้วออกไม่ได้นะ อย่าไล่กันก็พอครับ <laughs> เขาเข้าใจ call center คนนั้นละ <laughs> มุงแกเออโอ้ยโอเค เที่ยงคืน เที่ยงคืนสิบกว่านาทีแล้วว่าแมวน้ำเงินเล่นกับใจมาก พี่แมวใจเย็นๆนะสเปลตัวเหลวหมดแล้ว <laughs> เข้าทางนี้เลยครับเปิดใจให้แล้วได้เลยครับ เดินเข้าไปแล้วอีเข้าใจแล้วได้เวลาเข้านอนแล้วนะครับ <laughs> ได้เวลาอันสมควรแล้วนะทุกคนตีหนึ่งกว่าแล้วทุกคนก็พักผ่อนกันได้แล้วนะครับ ใครที่ทำงานมาเหนื่อยๆก็นอนเอาแรงให้เต็มที่นะวันนี้วันพุธแล้ว เหลืออีกสองสามวันทุกคนก็จะได้พักผ่อนแล้วนะครับ สู้ๆเลยนะ ทั้งคนที่เรียนทั้งคนที่ทำงาน เที่ยงคืนอีกแล้วเอาแมวพูดเที่ยงคืนเหรอตีหนึ่ง <laughs> ตีหนึ่ง <laughs> ตีหนึ่งเออเออจริงมากอือบูดบูดนะครับบูดบูดส่งพลังให้ทุกคนส่งกำลังใจให้แบบบึ้มบึ้มเลย <laughs> นะครับพักผ่อนกันได้แล้วนะ ฝันดีนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะ ถ้าถึงจะไม่ว่างมาไลฟ์เดี๋ยวแมวก็น่าจะมาสเปซนะครับ แล้วก็น่าจะอยู่นานกว่านี้เยอะเลยนะ นี่มาเติมทุกคนใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ฝันดีนะครับ เดี๋ยวแมวไปจริงๆแหละ ได้เวลาแมวเข้านอนนะครับ โอเค ก็คงแค่นี้แหละนะครับ สเปซวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาหาแมวมากๆเลยนะครับ ดีใจมากๆ แล้วก็ตอนนี้มีแรงไปทำงานต่อพรุ่งนี้แล้วนะครับ <laughs> หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังไปจากแมวเช่นกันนะครับ ขอให้ทั้งอาทิตย์ต่อจากนี้ของทุกคนสดใสเจอแต่เรื่องราวน่ารักๆนะครับ ใครเจอปัญหาอยู่ก็ขอให้ผ่านมันไปได้ด้วยดีนะครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเสมอนะ ไปนอนจริงๆแหละ บายบาย ไว้เจอกันใหม่นะครับ รักนะ <laughs> บ๊ายบาย